ละครสั้นเรื่อง อยากไปเล่นน้ำแต่แม่ไม่ให้ไปทะเล ไปรับชมกันเลยค่ะ อืม พี่ คือช่วงเนี้ยอากาศร้อนเนอะบางทีก็ฟ้าฝนหนาว ไม่เข้าใจอากาศโลกจริงๆเลยเนี่ย พอหนูจะออกไปเดินเล่นฝนดันตกพอหนูอยู่บ้านฝนไม่ตก เฮ้ย ฟ้าฝนไม่เป็นใจเอาซะเลย เฮ้ย พี่หนูว่ามันร้อนเกินไปแล้วนะเราควรทำอะไรสักอย่างแล้ว เออคิดออกแล้ว ฉันว่าฉันก็อยากเล่นน้ำเหมือนกันหรือว่า จะไป เล่นน้ำที่ลำคลองไหมล่ะ ก็ดีนะแต่มันจะไม่มีเศษสิ่งสกปรกหรอ มาดูนี่ เดี๋ยวเราต้องไปเอารถก่อน เพราะรถไม่ได้อยู่กับเรา รถอยู่ที่โรงเก็บรถ ถึงที่โรงเก็บรถแล้ว มาแล้วล่ะ มีทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ แต่รถมอเตอร์ไซค์มีคันเดียวมาติดต่อก่อน สวัสดีครับ สวัสดีจ้ามารับรถคันไหนจ๊ะ เออมอเตอร์ไซค์สีเขียวอันนี้ล่ะครับ ขอรายชื่อค่ะ โมเดลชื่ออะไร ชื่อว่าโมเดล sakurah ค่ะ โอเคโมเดล sakurah แล้วอีกคนหนึ่งล่ะจ๊ะชื่อว่าแม็กเกอร์ sakurah ครับ โอเค ถูกต้องแล้วจ้ะ ขอทราบชื่อทะเบียนรถหน่อยค่ะ sakurah สองแปดหนึ่ง ครับ โอเค เอาไปได้เลยค่ะ ขอบคุณครับ เฮ้ยเธอขับดีกว่าฉันกลัว โหพี่หนูก็สอนไปแล้วนะ พี่ขับไม่เป็นอีก เฮ้ย มามามา เดี๋ยวขับให้ โห รถโรงเรียนเอ้ยรถเมืองนี้ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ว่าแต่เราจะไปลำธารตรงนั้นเหรอ เออ ฉันว่า แต่มันโอ้โหน้ำใสมาก น่าลงไปเล่นนะ เออเออเออเอารถมอไซค์เข้าไปเลยไหมล่ะ จะดีเหรอดีสิ เออ จุ๋ม ตายละ แล้วจะเอาขึ้นยังไงล่ะทีเนี้ยโอ้ ขึ้นไม่ได้แล้วล่ะ เฮ้ยช่างมันเถอะ เรามาเล่นน้ำที่สมใจกันดีกว่า อากาศร้อนๆอย่างนี้แล้วรถขับได้ยังไงเนี่ยแต่มันฝืดมากเลยนะ
พัง
พังไหมเนี่ย พี่มาดูให้หน่อยว่าพังไหม อือ ไม่พังไม่พัง แต่บอกว่าจะพังแล้วอีกนิดเดียวเนี่ย แต่ดีแล้วเดี๋ยวจะซื้อมอไซค์ใหม่อยู่พอดี สวัสดีค่ะป้าคิด เอ้ย มาเล่นอะไรตรงนั้นน่ะ เขาบอกว่ามันมีปลิงอยู่นะ ไม่ได้ยิน ป้าคิดเขาพูดอะไรนะ
ไม่เอาอ่ะ
เธอแต่ถ้าเราอยากเล่นให้มันมีสนุกกว่านี้ฉันไปเอาของอย่างอย่างจากบ้านเรามาให้ มาแล้วล่ะ นี่ส่วนนี่ก็ของเธอ โอ้ ดีแล้วที่พี่คิดออกนะสนุกขึ้นเยอะเลยเนอะ ใช่ใช่ใช่ <laughs> สนุกเนอะตรงเนี้ย ใช่ใช่ใช่ แล้วเราจะไปเล่นตรงไหนต่อดีล่ะ เออ ไม่รู้สิ ฉันรู้ละ ไปแถวแถวโรงพยาบาลไหม มันมีแอ่งน้ำอยู่ตรงโรงพยาบาลน่ะ เพราะฝนเพิ่งตก นี่แหละคือสิ่งที่ฉันจะพาเธอมาเล่น บอกเลยว่ามีแอ่งน้ำตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ให้สไลด์ด้วย บอกเลยว่าสนุกมากเลยนะ ฉันเคยมาเล่นกับเพื่อนด้วยนะ ตอนฝนตกอะ่ะ แต่ถ้าเล่นตอนฝนตกจะดีกว่านี้ แต่ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มครึ้มแล้วนะ มีแววฝนตกแน่ เออ ถ้าฝนตกคงดีนะ หนูอยากเล่นให้มันมันไปเลยอะ่ะ เออ ฉันว่าอีกสักพักคงฝนตกแหละ เดี๋ยวลองเล่นแบบไม่มีฝนก่อนละกัน เดี๋ยวฉันเล่นให้ดูนะโมเดล ว่ามันเล่นยังไง ดูนะ นั่งลงแล้วก็สไลด์ บอกเลยว่าสไลด์มากเลยนะ เพราะว่าน้ำมันอยู่ทุกที่จริงๆ ว้าว สไลด์สไลด์สนุกจังเลย ว้าว บอกเลยว่าสนุกมากเลยนะ ฉันอยากให้เธอมาลองเล่น จะนอนก็ได้นะ นี่ นี่ โหพี่เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ใช่ ฉันนี่มันสุดจัดอยู่แล้วล่ะ ขึ้นไปเล่นน้ำตรงนั้นกันไหม โอเค โอ้ น่าจะลึกอยู่นะ ลองขึ้นไปดูนี่ทางขึ้น อุ้ยไม่ค่อยลึกมากแต่มันใหญ่ดีนะ ใช่ใช่ใหญ่ดีนะ แต่กระสระว่ายน้ำเนี่ยใหญ่มาก เห็นชอบนะเนี่ย ดูสิ สักพัก ฝนก็เริ่มตกปลอยลงมา เฮ้ย โมเดลฝนตกแล้ว เฮ้ย ดีใจจังเลย เล่นกันเถอะให้สนุกมันๆไปเลยล่ะ แล้ววิ่งไล่จับกันไหม โอเค จะจับพี่ได้เลย นี่เธอจับฉันไม่ได้หรอก ฮ่าฮ่าฮ่า เออฝนนี่ ดีจังเลยอากาศดีเย็นชุ่มฉ่ำมากๆเลยล่ะ พี่แต่เราลืมคิดไปเลยว่าเดี๋ยวมันจะไม่สบายเอานะ เออนั่นสิ ชักมาเถอะ ว่าแต่ มอเตอร์ไซค์ล่ะ มอเตอร์ไซค์ไปไหน เออ ไม่รู้อ่ะฉันจำไม่ได้ ไปดูด่วนเลย เดี๋ยวก่อนได้ไหมอ่ะเล่นก่อนสิสนุกจะตาย มันกำลังดีเลยนะโมเดล แบบเนี้ยนานๆทีไม่ได้เล่นบ่อยนะเพราะว่าแม่อยู่ถ้าออกไปเล่นเดี๋ยวก็โดนด่า เออก็จริงอ่ะ สนุกอ่ะ ไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้นานแล้วนะ ใช่ใช่ใช่ แบบนี้สนุกกว่าอยู่บ้านตั้งเยอะ สนุกกว่าเล่นมือถืออีก แต่กลัวไม่สบายอะสิ เออสนุกจังเลยอ่ะ ลูกเราหายไปไหนกันหมดเนี่ยฮะ เฮ้ย มอไซค์ก็ยังไม่เอามา ฝนก็ตกอีก ดีนะฉันเอาร่มมาเนี่ย โห ตรงนี้เป็นแอ่งเลย แล้วลูกฉันอยู่ไหนนั่นเนี่ย เออไม่ใช่ฉันเอาหมวกมานี่หว่า โอ๊ยสมองฉัน ฉันทำงานเยอะเกินไปหรอมั้งอันนี้คืออะไรอ่ะ ใครขับรถอ่ะโอ้ เป็นรอยเลย เดี๋ยวนะ แล้วลูกฉันหายไปไหนแล้วเนี่ย เอ๊ะนั่นมันรถเรานี่นะ ตายแล้ว ดูทะเบียนสิใช่ด้วย โอ้โอ้โห ใครมาทำแบบนี้เนี่ย โอ้ยถอยไม่ได้อีกอะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ย ใครเนี่ย ใครทำเนี่ย หือ ฝนตกฝนตก สงสัย ว่าแต่โมเดลกับแม็กเกอร์ไปไหนล่ะ ขับรถเล่นเหรอ ต้องตะเวนตามหาซะแล้วนะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวด้วยโดนไม้เลียวนะ เฮ้ย ฝนก็ตกหนักหนัก อือหือฝนยิ่งตกหนักเข้าไปอีกต้องรีบหลบฝนละโอ้ย หนักมาก พี่เราจะไม่กลับจริงๆเหรอ จริงสิทำไมล่ะ มันเอาจะสนุกจะตายเธอไม่อยากกลับเหรอ โอ้ยเธออยากกลับเหรอ ใช่เดี๋ยวก็โดนแม่ว่าหรอก แม่ไม่ว่าหรอกเนอะ แม่ไม่รู้ด้วยซ้ำ เฮ้ยไม่สนใจฝนเลยละ ตามหาต่อดีกว่า ประจำที่ลูกชอบไปเล่นก็คือหน้าโรงพยาบาลต้องไปดูซิ ว่าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลเนี่ยมันยังมีอยู่ไหม นั่นไง ชัดเจนเลย พะพี่ อะไร พี่อะไร พี่อะไรอะโมเดล ดูข้างหลังสักก่อนอาจารย์ มาทำไมที่นี่จ๊ะ บอกแม่มา ตอบ เออเออผมมาผมมาโรงพยาบาลครับ มาทำไมล่ะ ฮะมาทำไมมาทำปลื้อนี่ เออ
ทำไรนี่
เออ เออ สารภาพมาซะดีๆอย่าให้แม่ต้องเปิดกล้องวงจรปิดโรงพยาบาล ว่าหนูแอบมาเล่น หน้าโรงพยาบาลเห็นว่ามันมีแอ่งน้ำสวยขนาดเนี้ย จะมาสไลด์กันใช่ไหม เออแม่แม่รู้ได้ยังไงครับ ฉันเป็นแม่เธอฉันก็ต้องรู้อยู่แล้วสิ และนี่เธอก็เข้าไปใช่ปะ ฉันรู้เลย กลับบ้านได้แล้วนะ เดี๋ยวโดนลงโทษ โอเคครับค่ะ เฮ้ย ทางที่ดีนะคะทุกคนไม่ควรออกข้างนอกโดยที่ผู้ปกครองไม่อนุญาตเฮ้ยแม่ลืมพี่ แม่ อะไร ลืมพี่อ่ะ เออแม่อะไรของแม่เนี่ย โอ้ย จะแกล้งผมก็ไม่บอกกันตรงๆเนาะก็ใช่สิทำโทษนะเฮ้ย
จ้ะ
เป็นยังไงกันบ้างคุณเพื่อนชอบกันไหมเอ่ยอย่าลืมไปอาบน้ำสระผมนะพรุ่งนี้มีเรียนเดี๋ยวปัดเหนียวเลยนี่ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง Wawa Sakura ด้วยค่ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บ